สีสันมันก็ประมาณนี้
โอ
ร้อย้นายอ่ะสี่สิบต่อห้าพัน
อ่า เริ่มห่อน
นี่จะก็บ่ง่ายกินหมดเร็ว
ที่เป็นเจียคักขนาด
ข้าวหลามดอกอัญชัน
ครับทักทายสบายดีและสวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องBaoThambanna-เก่าทุกคนเลยสบายดียามแลงทุกคน มื้อนี้ก็บ่ได้ไปให้ไปนาไปสวนได้มื้อนี้เลยเพราะว่าเนื่องจากลมแห้งโพด ลมขนาดมื้อนี้ ลมแห้งก็เลยพาหินปอนพาเขาลูกๆอยู่แต่เฮือนซะก่อนเพราะลมพัดลมอย่างย่านเป็นหวัดเป็นไอทุกคนเลย นะมื้อนี้ก็เลยสิพากันมาเฮ็ดบั้งข้าวหลามเพราะว่ามื้อนี้ปรับกับบุญบ้านทุกคนนะบุญกองข้าวมื้อนี้นะ บุญกองข้าวทางชาวบ้านเขาเอาข้าวไปเต้าโฮมกันทุกคนเลย บุญกองข้าวก็เลยเฮ็ดบั้งข้าวหลามกินมื้อนี้นะแม่น้ำหวานเพิ่นอยากกินบั้งข้าวหลามแน่เฮ็ดบั้งข้าวหลามมื้อนี้ทุกคนเลยไปไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดบั้งข้าวหลามทาง ลาวเราเป็นจั่งใดทุกคนเลย ทางวิธีสูตรเผ่าผู้ไทยเพิ่นเนาะ <laughs> สูตรเผ่าผู้ไทยเพิ่นนี่ใส่หลายแนวอยู่กับมันนี่ ไปใส่น้ำฝน
ไปบุญสบายดี
เขาเอาเครื่องลงขายแล้วบ่
ขายแล้ว
เออเขาคอนเสิร์ตแล้วบ่มื้อนี้ตู้ลงบ่มื้อนี้นะ
โล่งสองโล่ง
เอ้าวงไผนี่คือหลายแท้
ตู้คันหนึ่งรถคันหนึ่งก็มีรถคันหนึ่งก็มี
เอ อเจ้าเดียว วงเดียวกัน เอาเบิ่งทำไมน้ำหวานกำลังเขียวอยู่ อืม
ทันได้เคี่ยวน้ำตาลยังต้มดอกอัญชันอยู่
ใส่ดอกอัญชันพุ่นบ่
เออสีสันมันงาม
ใส่ดอกอัญชันใส่ดอกอัญชันเป็นดอกอัญชันนะตักดอกเบิ่งหน่อย อืม
อ่ะเจอแล้วไม่เห็นหงละ
เออ อันนี้บ่ดอกอัญชันนะ
มันขาวแล้วมันร้อนสีมันออกแล้ว
อ่าน้ำสีจากดอกมันนี่เนาะ
สีจากดอกอัญชัน
สีมันออกสีกำๆเลยเนาะ อืม อ่าทำไมน้ำหวานเป็นสร้างมันนี่นะสร้างเฮ็ด
สวัสดี
สร้างเฮ็ดบั้งข้าวหลาม จะใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลใส่กะทิทำไง
เตยหอมพร้อม
ใส่เตยพร้อมบ่ นี่ น้ำเตยพร้อมนี่ น้ำเตยหอมใส่โอ้หลายแนวทั้งหมดนี่ อันนี้เป็นเตยหอมนี่ ถือว่าใส่หลายอย่างหอมคักเลยนี่ อันนี้บ่เขาใส่นะ
เออนั่นแหละ
นี่อันนี้เขาเฮ็ดบั้งข้าวหลามทุกคนนะใส่แต่ข้าวก่ำก็มีอยู่แต่หากบ่อยากได้ข้าวก่ำเดี๋ยวเอาข้าว ข้าวขาวธรรมดาข้าวเหนียวธรรมดาเฮ็ด หากระปุกยานี่นะ ปรุงละ
เอาดอกสั้นออก
เออ ดอกอัญชันนี่เนาะ
มันหมดสีแล้วเด้มขาวแล้ว
ตอนตอนพระเดนต้มในเป็นสีกำๆหมดในดอกมันนี่
สีอิฐ
สีอิฐ อืม ตอนที่
เด้สีคือน้ำมันเนี่ยเนี่ย
ตอนที่ไม่ได้ต้มทุกคนได้เป็นสีอิฐนี่สีคือน้ำมันนะ น้ำออกสีเขียวๆเนาะ
สีกำกำสีอิฐ
สีกำๆ หน่อยเพราะมันสีไปกำแหงเนาะ
มันมันไม่มียามนี่
อืม
ยามนี้มันมีหลาย
เนี่ย เป็นดอกบัวหลายอย่างนี้เนาะ
ยามฝนหลาย ตาลงบัดนี้
น้ำตาลลงบ่
ตาลงมา
อืมแขวกัดโลด
ยังทันใจกว่า
อย่าแก้อินปอนแล้วนี่ อย่าไอได้ปอนเด้อ
เรียนนะฟันเอ้ยหยุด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 
นั่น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 ที่ตรงเลยเฮียเฮียเว้ย ห่านเลียรวบๆเลย อืม เอาไปเคี่ยวอีกบ่
น้ำต้มน้ำตาลเปื่อย
เออเคี่ยวให้น้ำตาลเปื่อยจะค่อยเอากะทิลงน้ำหลังเนาะ
ที่ลงกระโตดเข้าลง
ไฟก็ได้ใจขนาดไฟก็ เคี่ยวน้ำตาลอยู่ น้ำ กำเลยน้ำน้ำดอกอัญชัน พาชีเฮ็ดบั้งข้าวหลามกันทุกคนเลย เฮ็ดบั้งข้าวหลามแล้วจังพา ตอนใกล้สิค่ำเนี่ยพาทุกคนไปเบิ่งกันภายในงานหมู่กองเข้า แถวบ้านนอกคอกนาเฮานี่ที่เป็นจังไดทุกคนเลยแถวชนบท ว่าสิคือแถวในเมืองบ่แต่นี่เป็นบุญน้อยทุกคนนะบ่บุญใหญ่เด้เป็นบุญน้อยๆบุญกองเข้าซื่อนี่ถ้าอันบุญใหญ่ก็คนก็สิหลายซึ่งมีคนน้อยช่วงนี้เฮ็ดบั้งข้าวหลามแล้วพาทุกคนไปเลาะเบิ่งทุกคนเลย มาเบิ่งไม้ไม้บั้งข้าวหลาม ทางแม่น้ำหวานเพิ่นไปตัดกับ หมู่เพิ่นนี่ อืม นี่ เป็นไม้ไผ่บ้าน ไม้ไผ่บ้านลำน้อยมันลำอ่อนมันนี่ ลำมันอ่อนยังเป็นหน่อไม้อยู่นี่ เจียมันค่อยติดดี หมอห่อนนะ
เติมหมดได้นะน้ำตาล
เธอเบิดเลยถุงหนึ่ง เต็มตาลถุงน้อยหนึ่งครึ่งโลน้ำตาลนี่
ใส่เครื่องโลเบิดเลย
แต่น้ำปอด ลึก
เข้าหลายเลย
แต่จางเจเร็วแล้วนี่
โอ้ยบดจะเร็วแซ่บแน่นอน
อืม ใส่กะทิบ่ ใส่กะทิแล้วเบิ่งกันบัดนี้ ใส่น้ำกะทิซะก่อน ขาวๆน้ำกะทินะ
อ่าแม่ แม่ แม่โซเดียวละ
อืมสีสันมันก็ประมาณนี้
สีกำๆหน่อยหนึ่งเนาะ
อืมจำดอกสั้นเลย หอมเลยเด้
อืม
หอมกะทิเลย
มาให้มันฟดซะก่อนจังนานบูด ขลามบูดไว้คันนำบ่ฟดนะ
อืมยังละเผาอยู่
แม่กูนั้น
ตัดบ้าง ขลามคนๆเลย
ทำกับข้าวลูกนี้ไม่เชื่อไม่ได้เหรอ
แฮปเจ็บเจ็บ
บ่
ฮัด เออ จับ
เอาเกลี่ยนมาเรียบร้อยทุกคนเลยตัดเป็นท่อนเป็นท่อนนะประมาณจะท่อนหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดบั้งทุกคนเลยชี้เอาปิ้นปากมาลงสิ อย่ามันถึงลมมันจะบ่ติดเจี้ยทุกคนเลยก็เลยปิ้นปากลงสิ ไปเอาไปยัดกันเลยบัดนี้ มาหอดเผยแล้วเลยก่อยเข่าเรียบร้อย
กันแล้ว เอ้าไม่ได้กินป้ามันบ่
เอาบางใหญ่เดี๋ยวนั้นเลย เอาก่อย
ได้บ่กินป้าให้มันเพียงเพียง
ก่อยได้เอาเหลืองๆหน่อยนึงเอาบางใหญ่ก่อนหายบางใหญ่ก่อนแล้วค่อยเกลียนน้ำหลังตัวน้อยนะ หาก็ตัดแล้วนี่ เอาตัวมันหายง่ายเห็นก่อนนั่นเออ
ได้ว่าเฮ็ดบ้างน้อยๆก่อนนะ
นี่
มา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 
นอนได้เทศเบิดคือเก่าหั่นแหละ
เมื่อท่านี้บ่มานะ
หมดแล้ว ตอนนี้กำลังหายขาวหลาม
ขายแล้วก็ลาไปขาย
หายเผาแล้วมื้อแลงไปขายเด้อหวานเด้อ
อืม
บุญบ้านเลย ขายบังขลามได้แล้วได้เงิน ขายบังขลามบ่ได้หรือบ่ได้
บ่มีเงินซื้อ
ผมมีเงิน เอาบังขลามนี่ให้น้ำหวานไปขายมื้อแลงทุกคนเลย เผาแล้วพอแล้ว หายในเทศได้ตักใส่ปาก หายขลามว่ะ จะได้ไปอิ่มผักขี้ข้านแล้วก็ยาอี
แม่
อื ม
นะกินข้าวกับอันนี้ก็อิ่มคือกันได้ แม่
อื
กูยังข้าวจำอันนี้เด้
ม จำไปเลยเฮ้ย
ข้าวจำอันนี้นะฮะ
เข้าจำเข้าบ่ซะ
นะบังแม่
เออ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 
ข้าวออกมาจำอันนี้นะนะ
ทางนี้ดังไฟถ่าเลย คุยเลยหายข้าวหลามแล้วก็พอดีมาขางไฟเลยนี่ หาไฟเป็นถ่านซะก่อนค่อยเผาหาก็ติด ป้อนเฝ้าว่าฟิงไฟหนาวเนาะ อากาศหนาวนะลมมันนี่คนนี้ อืม
เอาอย่าไปหามันแม่
เทคบังละหนึ่งสองสามสี่หาได้หาก็ได้หกบัง
หนูบ้างนะ
บางใหญ่นี่หายง่ายอยู่
บางน้อยได้หายากอยู่ก่อนน้ำเนี่ยก่อนน้ำกะทิมันเนี่ยนะ
บางน้อยนี่หายยากนะ เพราะมันหูมันน้อย
มีวิธี
มีวิธีแล้วก่อยจะมันเหลวนะ
มีวิธีเอาเฮา
ใส่น้ำรอลื่นอีกผู้
ก่อนน้ำกะทิมัน
น้ำฝน ไม้ใส่น้ำฝนเนี่ย
มาจะเล่นบุญ
ไม่เล่นบุญ ยาน้ำหวานหายไปเล่นเลย น้ำฝน
สองอันครบพร้อมนะวะ
ได้สองอันบ้านน้ำหวานนะ
สองบัง
น้ำฝนมาหายต่อ
มันก็ได้บ้างหนึ่ง
ได้บ้างหนึ่งละ เออตัวนี้ป่ะ
จักสิได้จากบังบุแหละนี่ก็สิปบเลย
เออ หายข้าวเดี๋ยวได้บ้างหนึ่งนั่นฝนไว้อยู่นี่ โอ
บอกอีนายเอาสี่สิบต่อห้าพัน
้ อ่า
แม่
น้ำหวานได้แต่เช้าห้า
ได้เงินเล่นบุญมาแรงอะเด้
หมดแล้วเด้
หมดแล้วแม่
มันนะบ่ไหวแท้
เจ้าตัวเว้ไฟนะ
หาเอาลูกไปปิ้งเนี่ย
แม่อยู่เจ้า
ไปปิ้งก็นำมันนั้นแหละ
ฮะมาขลามหายแล้วทีบร้อยทุกคน สิบปลายบ้าง นี่มองเผาขลามเขาอะไร เดี๋ยวเลี้ยงซะเลยบัดนี้ อืม
มีจากว่าบ่ง่ายกินหมดแล้ว
จะรอ รอถ่ายให้มันแหมซะก่อนโทนนี่ให้มันใหม่ๆซะก่อนเบื้องนี่หันจะค่อยพลิก ปินปิน อืม นี่คือเผาข้าวหลามเผาข้าวหลามแบบ เขาเขาเขาให้สุกแล้วจะหยัดใส่ผัดเข่าสุกแล้วจะหยัดใส่ เขาเผาข้าวหนึ่งก็ได้ เริ่มห่อนแล้ว โอ้สปาดสุกแล้ว โอ้ยซีมได้ซีมได้ ของเจ้าสุกก่อนเลยดิ เอาไปนั่งมือแรงนี่บ่นี่บ่
อืม
อืม เผาข้าวหลาม ทั้ง
เขาข้าวหลามพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินบังขลามเด้อ
กินฟรีบ่
กินฟรีซื้อฟรี <laughs> ซื้อฟรีกินฟรีมาเด้อ
เออในคีบนี่สบายเนาะ
มีแมนเบ้า
โอ้
แถมช้อง
แม่ค้าเขาจะไปขายข้าวหลามนั่นนะมือแรงไปบ่มือแรงนะ
โอ้ยไปถ่ายรูปกับพ่อไปเขาเบิ่งนี่เลยนะ
โย เจ้าจะไปนั่งขายข้าวหลามในมือแรงนะ
เออซื้อหนึ่งแถมช่องได้มาเด้อ น้องเลย
<laughs>
สามข้างแม่ค้าเด้อ
โอ้ โอ้ เท่าไหร่จากบ้านเจ้าสาวของเจ้านี่
สาวห้า
สาวห้าเอาคอยสิบปลายอืม ก็เลยคีบ ก็เลยคีบมันจะบ่ฮ้อนแล้วจับนะ เอามันสะปัดเราก็เผาข้าวหลามเหมือนกัน สาวปลาย ของสะปัดนะอันนี้บ่หลายตัวนี้ สิบปลายบ้างนี่นะ พอได้กินด้วยซิ เทื่อกาขนมผลน้ำหวานเธอเขาไปขายคือกันเธอก็เลยเขาได้เงินไปซื้อกินปังบุญ งานวัด โอ้ เห็นไหม โอ้ฮ้อนเด้ บดฮ้อนขนาด ถือว่าด้านในสุกและด้านนี่ นี่เหลือแต่ด้านนั้นแต่จะเผาใหม่ๆกูนี่จังหน่อยก่อน มันค่อยติดเจียคัก อ่ะด้านนี่ก็ สุกแล้วสุกแล้วน่าจะโอเคแล้วคนนี้ซ้ำนี่นะ เอาคีบเอาตัวไม้ใส่เลยบัดนี้ อืม ผักใส่กระตาลซะก่อน เออ บ่ต้องใหม่ไปได้ก็ได้เพราะเขามันสุกแล้ว อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย ตอนนี้ยังร้อนๆเลยตอนนี้นะ ถ้ามันเย็นซะก่อนเราจึงเอาปอกปอกออก ปอกอนามัยออกเวลาเราจะกินมันจะค่อยสบายเนี่ย สุกแล้ว คักไปยังบาดนี่ อ๋อตัวตัวนี้สวดมาเลยตัวนี้ สวดเลย ไปพาทุกคนไปเลาะเบิ่งเขาขายเครื่องในงานบุญ จะเป็นจังใดมีหลายบ่คนขายนะโอ้แดดขนาด ประมาณหม่องห้าโมงเดี๋ยวนี้นะ โอ้โห แนวขาย <laughs> โอ้ตั้งหลายมองสัตว์ปงเป้านี่เลย แต่พอดีมีคนมาเถอะ โอ้ย ได้ขายดีป่ะ
โอ้ยขายน้ำกับท่านเต็มโต๊ะอยู่
คนหลายคนเนาะ
เออคนหลายโพด
<laughs>
ขายน้ำท่านเต็มโต๊ะ
อ่า เหลืองเออเฮอโลด
เรื่องก็เฮ้ออยู่
โอ้ได้ขายดีป่ะนี่ จะเหงานอนบ่
นางเหงาอยู่
อาเมียงอันนี้
ปลาหมึก
ปลาหมึกบ่คิดเป็นหอยซะดอก <laughs> คิดว่าหอยอันเฮามาทุบเอาแล้วจาม อืม คนหลายคนเนาะ โอ้ดนตรีเพิ่นมานี่ วงจานไซเหมือนเดิม โอ้ รุ่นใส่แบบบ่ต้องใส่เวทีเลยตัวรุ่นนี้ บ่มีเวทีเนาะบัดนี้เนาะ อืม โอ้เฮ็ดกินงามแท้หัวหน้าเพิ่นนี่บ่ต้องใส่เวทีรถบัดนี้นะ โอ้สบายเกิน <laughs> หุ่นใหญ่ก็เนาะ
บุญใหญ่ก่อน เออบุญน้อยเอาห้างน้อย
เอาธรรมดาก็เนาะอืม เฮ็ดแบบธรรมดาซะก่อนเปิดแบบมัน เต้นธรรมดาแบบบ่ได้เวทีได้นี่
มาเด้อพี่น้องเด้อมาบุญกุถินเด้อถ้าผู้ใดบ่มาเนี่ยพลาดแน่นอนงานนี่นะ
จังได๋ <laughs> พลาดแล้วบ่
พลาดแน่นอนคันซุมเจ้าบ่มาปีหน้าเขาต้องจัดขึ้นอีก
แม่นบ่แม่นผู้เจ้าสิหลุบค่าน้ำมันมานะ
โอ้ยเอาไปขั้นแล้ว มาเด้อ เอฟ ซี เด้อช่วงนี้จัดโปรโมชั่นเด้อ
สามดอกห้าบ่
สามดอกห้าคืนกำไรให้ลูกค้าช่วงนี้
โอ้ สามดอกห้าเนาะ
แมนแมน
ผู้ใหญ่ละสิบเพราะว่า
ผู้ใหญ่เลยโอ้ย
<laughs> เด็กน้อยละห้าผู้ใหญ่ละสิบ ดอกเพิ่นดอกของแท้บ่ได้ใด
ของแท้
โอ้
สั่งมาแต่อเมริกาผมเพื่อสิมา
พุ่น พอตะบ่เข้าจังดีขี้ลักเด้อนี่นะอื
สั่งมาแต่อเมริกาผู้ใดน่ะ
ม เวลาเขาซัดเขาบอกให้จับจังซี่เวลาซัดนะ
เพื่อสิมาได้สามเดือนหนู
แต่บ่บ่ต้องเอาดอกมันซัดเขาเว้านะให้เอาปีกมันไปแต่มันเด้อลองมึงเด้อ โอ้แม่นอีหลีเนาะ
อย่าไปเฮ็ดเด้อ เอฟ ซี เด้อ
<laughs> เดี๋ยวเขาฮู้สูตรแล้วเซ็ตเนาะ ดับโลดบาดนี้
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ
<laughs> เหงาได้มื้อแลงเนาะ นั่งเบิ่งห้านละล่ามีคนมาซัดนี่เหงาเลยมื้อแลงนี่
ถ้าไผบ่มาบ่ได้มาแรงนี่ พลาดอย่างยิ่งใหญ่เลย
เนาะ
เออ
<laughs>
มาแรงนี่จัดปูแน่นอนมาแรง
จัดโปรเนาะเออมาหุบเด้อทุกคนนี่ สัตว์ได้เอาไปเลย มางนี่มันแปลกเว้ยเฮ้ย ขายรถไฟฟ้าบ่ โอ้ แนวนี่ก็มีได้บาทนี่ โอ้คันเท่าไหร่นี่ คันหนึ่งสามพันห่วยซื้อไปให้ลูกนะครับ <laughs> โอ้คักกะลี เฮ็ดไปแล้วบาทนี่ อ่าบ่ได้สัตว์บ่บ่ลงสัตว์บ่มื้อนี้นะ
บ่ลงบ่ได้มันมาโพด
เอาเลย ยาก็เป็นบัดนี้
แม่นแม่นยาก่อนงดก่อนงานนี้เนาะ
เพียงค่อยงดได้เงินหลายแล้วบ่
ได้หลายแล้วได้หลายแล้วงดก่อน้
โอ เต็มกระเป๋าแล้วพุกระเป๋าจะตึงพุ่นน่ะ โอ้ย
มาเด้อมาเด้อบุญบ้านคุณหินบ้านเบ้าทำเพิ่น
แม่นบ่ผู้เจ้าบ่ได้กางห้านแล้วบ่อยากเข้ามาน่ะ <laughs> บ่มาก็อย่าเด้อ เพิ่นเพิ่นยังเอาคอยไว้รถอยู่ เพิ่น
ลง
ขายขายแต่รถน้อยนี่เนาะ อืม โหดขนาด เออ สามพันเลยขี่เบิดมือรถ
สิบนาที
สิบนาทีโอ้ยจะพอเจลไปอย่างสิบนาทีสิ หน่อยก็เฮ็ดเองบ่นี่ คันเท่าไหร่ซื้อนั่นนี่นะ
ไป
คันหนึ่งสามล้าน ปอแพงขนาด ลึก โอ้รถนี่ก็คักเว้ย
เอาบนนั่นโยก
โอ้หนาวขนาดเนาะ
นายนายนายอนจะบอกนายอนแหละเนาะ
แล้วแล้วสุเจ้ามือแรงนี่
บ่แม่นหนาว
เงียบกริบ
บ่แม่นนางพิงไพ่เด้ดังไพ่สิครัวแบ้
ดังโคแบ้บ่
แม่น
เอามาดู
ยังถ่าเขาเอามาให้อยู่นี่
อื ม
มาเด้อครับผู้ใดอยากอยากอยากกินน้ำเด้อ
เอออยากดู
เออหันบ่ได้แล้วได้
บรรยากาศกับในนี้แหละยังบ่มี ผู้มาซื้อเด้ มีแต่ผู้มาขาย
บอก
หานชานจิบซอบ ขายของเล่นเด็กน้อย เอาผู้ใหญ่ก็มี
แล้วว่าหวาน
ฮะมาในหลอกบางขลามแล้วพังนี้นะ มาแต่ไปเลาะวัด อย่านี่กะ ยังบ่มีคนมาซื้อเลยมีแต่คนขาย
เพื่อซื้อแล้วก็มือมันหนาว
หนาวเนาะ ลอกขลาม ฝนหวานไปขายบ่
บ่อีเม
นี่ แซ่บบ่
บางคนโลห้าแม่วิน สิบคือกันบ่เออขอบเจอขอบเจอ
อืม อืม
งาม
ดึงออกปออีก
สีงามๆแน่หวาน
โอ้ ที่เป็นเจียคักขนาด
ข้าวหลามดอกอัญชัน
ที่ที่ตาแข็งน้ำมันนะ
เอามือดึงเอาบ่ได้หวาน
เอามือดึงจักๆเอาน่ะเป็นเรื่องหวาน
ถ้า อืมถ้าแขวกัดเช็คมือดึงออกดึงออกได้แหละมันบางนะ เบิ้ง เบิ้งดึงนี่
กระตกเหรอวะ
อืม ปะมือปะปะ อืม ปอกออกบางๆค่อยลอกง่าย
เกะแล้วก็สิผมโลดยามซื้อกินแล้วก็ง่าย
หมดเอากูบ่ได้กินน้อยหนึ่ง
กูไม่ได้กิน
อ่ะซุมนี้พอได้สุกซุมนี้กะ
มาจากบ่เออบ่เลยแบบ
ซีมันก่อน มันสีเขียวๆหน่อยนึงสีดอกอันซันนะ
กูนะไม่ได้กินเลย
เห็นเอากินก่อน ลาบไก่เหมือนนี่นะ เห็นลาบไก่กิน อันนี้ฟักแล้วแหละนี่ เดี๋ยวตัวนี้ไปแกงตัวนี้นะ ผักหอมนะก็ป้าโตหลายขนาดนี่ เห็ดลาบนะซื้อหาพันกีบเท่านี้ ต่างเพิ่นต่างปั่นให้นำ อ่าแต่สถานการณ์ที่กินทุกคนเลยทางนอกก็เปิดเพลงบุ้มๆเลย อยู่ใกล้วัดแน่ มีแกงทั้งฟักตัวนี้เลย อันนี้มาขัวอยู่นอกเพิ่นนี่นะ ว่าอยู่ทางในแกงไก่ทางในก็ แม่นหวานขัว
ถ้ากันมันอันนั้นโพดนานแล้ว
อืม นี่ใส่หมักฟักแกงใส่ฟัก
มันหนาวก็มีครั้งเลยพวกหาลายเนี่ย กระลนกระลนกระลนคนๆแล้วก็เอาหอมใส
อ๋อจ่งไว้ต้มบ่ จงไว้ต้ม
เอาพอ เรียบร้อยประมาณนี้ อืมแหม่ตัวของแท้มันเนี่ย อืม โอเค
นี่แกงทุกคน แกงอันแซ่บฟักนี่ไก่ไม่ไข่นี่ลาบนี่ มามาทุกคนกินข้าวร่วมกันแซ่บๆตอนแรงๆทุกคนนี่
อืม
อืมโบ่งนะจ๊ะ
แม่จ้อยเด้
ลาบ
แม่จ้อยเด้
กลับไปที่
ไปน้ำไผ่เด้
มากินเด้อ
อืมจากประกาศนี่เนี่ยดังครับ
อืมไข่น้อย
เข้ามาครับ
แมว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 
แม่ไข่เพียบ้องแม่ฮะ
อืม ถ้าใกล้ไม่ท้อง
ไข่ฟอง
ไข่มันก็มีเส้นอันนี้
อ๋อหนังมากเลยค่ะ
แม่นี่ แม่ผู้เยอะแม่ จะโทษนี่
เขาแล้ว
มาขีดหาอีกอะ
อากาศมันคืออะไร
ถ้ามันจะจุกแล้วกูกินกูได้ อ่า แม่เอาไม่ออกแม่กูจะยิงไข่ได้
เขาเด้อ
อ่า
มึงจะให้หานะ
ว้าวอีลี่ได้ไข่
อ่ะคือไพ่เลย
ตัวมันบูเมนไข่ อืม แม่ บ้านบ้านไก่กินอันเข้า เข้าสาร เข้าสั่งห้องทองมือบอก
เอาอันนี้ห้าวันไหนเบิ้ง
แม่พ่อสั่งห้องทองก็น้อยบอก
เออ อืม
เมื่ออ่อน ใกล้ใกล้ร้อยเรื่องน้ำมัน
อ่ะ ตอนนี้พากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลยทางแม่น้ำฝนน้ำหวานกับพากันไปเล่นบุญทุกคนเลย มีบุญบุญบ้านอยู่นี่กับมันนี่สำหรับนี้ก็จะเอาน้ำในน้ำปอนว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบอกขอบใจเพื่อนทุกคนทุกคนครับส่งคลิปแต่ต้นจนจบโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอไหมคลิปนี้บ๊ายบายสบายดี